English on Tour บ่ายๆแบบนี้นี่ก็เริ่มหิวขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะเนี่ย I'm peckish I'm peckish เริ่มหิวแบบเบาๆอะค่ะ โอ้โห แต่ถ้าเกิดหน้ามืดขนาดนี้นี่สงสัยไม่นิดๆแล้วล่ะค่ะ โอ้โห นี่ห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวคะเนี่ย ที่ The Mall Lifestore Ngamwongwan นะห้องน้ำก็ทำเก๋มาก แล้วแต่ละชั้นเนี่ยมีธีมที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยก็ถึงเวลาหาร้านสิคะ สาว healthy อย่างเราเนี่ยก็ต้องสลัดอยู่แล้ว Salad is my go-to light meal สลัดเนี่ยก็คือเป็นมื้อเบาๆที่ดีสุดๆเลยละค่ะ Salad Factory นี่เขาทำสไตล์ homemade ทุกเมนูนะคะ ทั้งสลัด สปาเกตตี้ สเต็ก ไปไปมาๆนุ่นว่าเต็มโต๊ะเลยค่ะเนี่ย แต่จะจัดการหมดเลย อืม อะไรก่อนดี